หลวงตาจะอธิบายเรื่องผู้นำ ผู้นำในศาสตร์หลวงพ่อ ผู้นำในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยผู้นำคนนั้นน่ะต้องมีความศรัทธาในหลวงปู่ในหลวงพ่อ มีความเชื่อท่าน เชื่อว่าท่านคือ โพธิสัตว์ที่บารมีเต็ม แล้วเป็นบารมี วิริยะธิกะ ซึ่งเป็นบารมีมากกว่า องค์ปัจจุบัน คือปัญญาธิกะ มากกว่าองค์ก่อนคือศรัทธาธิกะ มากยังไง องค์นี้ร้อยปี มนุษย์ องค์ก่อนสามหมื่นปี องค์ข้างหน้า เจ็ดหมื่นถึงแสนปี ถามว่าใครบารมีเยอะ ต้ององค์ข้างหน้า ท่านเยอะได้ยังไง ท่านใช้ความวิริยะ ในงานทิ้งพลังงาน ทิ้งบุญ หมายถึงว่า หลวงพ่อท่านอธิบาย ในศาสนา ภัทรกัปนี้นะท่านบอก พระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ย ท่านเกิดตามอายุไข ท่านเกิดทำตาย เกิดทำตายเกิดทำตาย ไม่ได้เกิดมาเสวยบุญ เหมือนชาติปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อเกิดมาท่านก็ อายุยี่สิบท่านก็บวช ธุดงค์ไปไม่กี่ปีท่านก็กลับมาอยู่วัดสะแกะก็ไม่ออกจากกุฏิเลย ไม่ลงข้างล่างเลยนะจ๊ะ ปีละครั้งแค่นี้ลงไปลงวิหารก็ใกล้ๆแค่นี้เอง ท่านเกิดมาเสวยบุญไหม ไม่ใช่ สร้าง กำลัง ท่านบอกข้าทำเพื่ออะไร ข้าทำเพื่อรวมไว้ชาติเดียว ชาติที่ข้าเป็นพุทธะในอนาคต ในยุคของข้าเนี่ย ไม่มีโรคอะไรเลยท่านบอก โรคเกิดกับโรคตายแค่นั้นเอง ไม่มีธุรกิจด้วยท่านบอก ทุกคนอยู่ด้วยบุญ เราเชื่อท่านไหมล่ะ เชื่อหลวงพ่อไหมล่ะ ถ้าเราเชื่อท่าน เรานึกถึงท่านบ่อยๆสายใยเรากับท่านนะ มากขึ้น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 เนี่ย เราก็เป็นผู้นำได้แล้ว สมมติว่ามีคนมาสวดมนต์อย่างเงี้ย เราเป็นผู้นำแต่เราไม่ใช่คนที่นี่ แต่เรามา